ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
หลังจากที่นักเรียนได้เรียนการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสาธิตตัวอย่างการวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวันค่ะ เรียนคุณครูที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ดิฉันเด็กหญิงณภาพรเจิดจรัส วันนี้ดิฉันจะมาพูดวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือจากเรื่องที่ฟังและดูในชีวิตประจำวัน สื่อที่ดิฉันฟังและดูเป็นสื่อออนไลน์ในช่อง YouTube ที่เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับโรคฮิตคนติดมือถือ ซึ่งสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย รวดเร็ว ข้อมูลที่ได้รับชมนั้นกล่าวว่า ปัจจุบันมือถือกลายเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต แต่หากเราอยู่กับหน้าจอมือถือนานเกินไป ก็อาจนำไปสู่โรคเรื้อรัง และความเจ็บป่วยต่างๆตามมาได้ ซึ่งโรคฮิตของคนติดมือถือประกอบไปด้วย โรคนิ้วล็อก อาการตาแห้ง และอาการปวดเมื่อย คอ บ่า ไหล่ ซึ่งในแต่ละประเด็นที่นำเสนอนั้น บอกแนวทางการแก้ไข และการป้องกันอาการต่างๆ ได้ชัดเจน และครบถ้วน ผู้ฟังสามารถนำสาระความรู้ที่ได้รับ ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ สำนวนภาษาที่ใช้ในแต่ละประเด็น เป็นการอธิบายที่เข้าใจง่าย ชัดเจน เตือนใจผู้ฟังถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้ในระยะเวลาที่นาน เรื่องนี้จึงมีความน่าเชื่อถือ เพราะเนื้อหามีความทันสมัยกับสถานการณ์ปัจจุบัน และแหล่งที่มาของข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ เพราะเป็นหน่วยงานของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง สวัสดีค่ะ